F1ยังมี EQ อยู่ก็เราเปลี่ยนเป็นฮิวแล้วนี่นะ
เจเค
แดมเมอร์ทาชิ นาลีนซูเรนนาคอสไคโรม
เยี่ยม
ลีนไง
ดัมเบอร์โรม
ต้นไม้เอ้ย
รอมันละ
ดัมเบอร์โรม
เฮ้ยคานอนคานอน คานอนเคลียร์กลางเลยนะคานอนเคลียร์กลางเลยคา
ต้องแช่
เดี๋ยวนะ
นอนปล่อยไปผม
มุไหนบอกกูเธอเปลี่ยนเป็นสเปลเฮลแล้วไงอ่ะทำไมยังเป็น
คานอน
SQ อีกเลยเนี่ย
แล้วก็กดไม่ทันโอ้โหว่า
<laughs>
นอนได้ยินไหม
อืม
คานอนคานอนเคลียร์กลางนะไม่ต้องผมไม่แท็กกลางแล้วนะ
เคลียร์
โอ้พอกูไม่คิดว่าจะเจอทาชิ
เคลียร์ไปเลยผมไม่แท็ก
เรา
กูก็เจอทาชิโอ้โหเศร้าเลยฉัน
เลย
จะเคลียร์กลางอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
ไม่คานอนไม่ต้องร้อยผมแท็กผมไม่แท็กอยู่แล้วเพราะว่าแท็กกลางมันไม่คุ้มต้องไปตีมังกรเลย
ไม่ เคลียร์กลางเคลียร์กลางแล้วให้ฉันลงอยู่กลางไว้ก่อนแล้วกันนะหรือว่าจะลงไปล่าง
เคลียร์กลางแล้วลงล่างอ่ะ
เคลียร์ ว่าฉันจะลงไม่
โอ้ยทำไมเป็น
1 นาที 50 วินาทีก็ประมาณ2
มีกลางไหม
เดี๋ยวนะ
นาที
คีร่ามันต้องฟาร์มบูก่อนไม่ใช่เหรอ
ครับ
ไม่ตอนเนี้ยมันต้องเป็นเล็งที่มังกรเล็กครับผมยังไงก็ต้องเริ่มแดง
เกิดที่
ตอนเล็กเท่านั้นแหละ
มังกรเล็กเท่านั้นครับบัฟอื่นแทบจะไร
ฉั นเริ่มบูก่อนฉันก็ไม่เคยจนนะเล่นป่า
แต่ที่คาสมินไง
ไม่ยังเป็นแผนไม่ได้
เกาะ
ที่แต่ก่อนเล็กอะ
ฉันแบบแค่จะเป็นปกติซะมากกว่าฉันแบบเออเฉยๆเลยอะ
ตัวเรียนลงล่าง
ตามแผนง่าย
แล้วโอ้โหยังจะโดนอีก
ตัวเรียนลงล่างตัวเรียนลงล่าง
ๆการศึกษา
แล้ว skill แรงก็ทำ
นี่
แรง
เล่นไป
ไงนี่เนี่ย
อ่ะ
ตัวเรียนลงล่าง
นี่เนี่ย
คานอนจะเดินมานี่มันดูเยอะ
อ้าว ถ่ายดิครับเอาถ่ายไม่โดน
ตัว
อืม
แอบ
แล้วหายตัว
ไม่ถึง
โดนเยอะ
เมื่อกี้แล้วฉันว่ามันตาย
ไม่ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองรอสรุปอีกรอบนึง
แท็กกันนี้ไม่ได้
มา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 
รู้ว่าโอ้อย่าเพิ่งดิใจเย็นดิอุตส่าห์ดัก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเม็ดแหลมตอนนี้ก็โอ้โหมันหลบได้
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โอ้โห เม็ดแหลมมาเมื่อกี้เนี้ยถ้าเธอแหลมมานิดนะ
ทันไม่ทัน
โอ้ย
skill หนึ่ง skill สองเนี่ยมันก็เสร็จแน่
ดี
ทัน
ง่าย
นี่แน่เอาวืด โอ้โหตบไม่โดนเยี่ยมทุกคนถอย
ถอยก่อนนะถอยก่อนนะถอยก่อนนะถอยก่อนดีกว่า
ได้
เน็ตมันนานน้อยเกินไป
เอาปูไม้ก่อนหิวเลือด
คาสบิน คาสบิน ฮัลโหลคาสบิน
เฮ้ย
เอ็น
โอ้โห
อัสเมนที่หลุดเยี่ยม
ไม่รู้เห็นได้ยินอยู่
อ๋อโอเค
เฮ้ยจะโดนอีก
มันมีอันตีนะฮัลโหล
ลำเบอร์มาเด้อ
ตาย รอดไป
เกือบละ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 
นี่เป็นลม
เอ้ย
เกือบ ไอ้เหี้ยนะคอสแม่งมาอย่างไวเลยชิบหาย
เดิน
<laughs> อย่าตายนะถ้าตายนี่
เฮ้ย ย่อเฮ้ยสวยใช่สวยใช่สวยใช่สวย
ครับ
สวยจัดเลยคานอนสวยสวยจัดเลย
โกรธนะ
เอ้า
รีวิสั้น
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
ไม่ตายด้วยฮะ
เราจะหวังอะไรกับฟีลซันเนี่ยฮัลโหล
โอ้เราเบอร์ไม่ตาย
นี่ไปช่วยล่างแล้ว
เด้ง มันเด้งช่วยเถอะมันเด้ง
อะไรมันเด้ง
อะไรวะลัมเบอร์ไม่ตายได้ไงวะ
เลือดเด้ง
ก็เลือดมันต้องเด้งอยู่แล้ว
เลือดเต้งตอนสุดท้ายไอ้หอย
ก็มัน
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ตาย
เอาฮิวมาดิเธอถ้าเธอเอาฮิวมานะน่าจะไม่ตายเมื่อกี้
โดน carry ยิงฟรีแล้วโหยิงฟรียิงฟรีเอาเลยอ่ะ
แล้วทำไมเธอบวกตอนที่คานอนไม่อยู่อ่ะไม่เข้าใจเอ้ยบวกตอนที่ครูไม่อยู่อ่ะ
ไอ้ห่าสลิม
มันจะบอก
นี่ไง
ไอ้ซีน่านะ
ไม่ฉันน่ะบาดเจ็บมาก่อนแล้วไง
นี่ไง
มันกระโดดไม่จะกระโดดจากคอเดนไม่ได้
ลัมเบอร์ ulti แล้วก็เราก็โอ้ไม่โดน
ไม่ได้ไม่ได้
กระโดดคอเดนไม่ได้ เขาจะ
ขู่ไว้ยิงขู่เฉย
แหลกไอเอส
มีคนมา มีคนมาเอาถ่ายไปตรงเนี้ย
เอา
แค่
วืด โดนเถอะ
เฮ้ยตายได้น่ะ
เรียแล้ว
ตาย
เอือ
เฮ้ย
โอ้โห อะไร
นาคอสอยู่บนนะนาคอสเอานาคอสตีดาร์กอยู่
ได้สามนะเอาได้นะเอาได้นั้นอ่ะเอาได้นั้นอ่ะย้อนเอาได้นั้นอ่ะ
ถอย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 
ไม่ได้ไม่ได้มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เฮ้ยมันเวทฟ้าว่ะคาสมิน
ปล่อยเลยปล่อยปล่อย ให้ปล่อยไม่ได้ดิ
อันนี้ต้องพูดว่าอติสิ้นเปลืองมีค่าแสน
พวกนี้มันขยันเทรด
ดิฉัน ดิฉันก็ช่วยบน
โทรศัพท์บ้าไม่อยาก
เฮ้ยมันอยู่ตรงฟ้าเออมันไปแล้ว
เอาขอตัว
ลัมเบอร์
ว้าย
ลัมเบอร์รวมรับฟรีฟรี
ไอ้ใจเหยียดไอ้สัตว์
เลเบอร์รวมรับฟรีฟรีนะ
มันก็ต้องล้างซีซีแล้วมันมีเธอละคาสมินเอ้ยมันมีคีล่านี่
ถอยเด้อ ถอยเด้อ
เอ้ยมันมีเตียวเซียนนี่
ว้า
เอ้ยอย่าถอยไปเลยถอยไปเลย
ไม่เป็นยังไง
เนี่ยคาสมิน
โดนหอกมันบ่อยจังวะ
ยกสองตัวมังกรใหญ่คาสมิน
อยู่วิ่ง
ยกสองตัวมังกร
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นนะ
โอ๊ย
ต่าง
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
คนต่าง
คือว่าเขาไอ้เหี้ยตัวเองโดนเองซะงั้นอ่ะ
มันใส่แน่เลยว่ะ
ต่างคนต่างผัดกันโดนนะ
เออ อะไรวะเนี่ย
เอ้ยสวย
เขาเรียกว่ามันเล่น
อย่านะตอนนี้มันพอแล้วเดี๋ยววิชาฮักเกิดขึ้น
โอ๊ย
แย่
อะไรวะมันจะโดนบ่อยยังอะ
ติปไม่เข้าไม่โดน
ไม่โดนเลยสักเม็ดนึงคือโดนอีกแล้วกูโอ้โห
ไม่โดนเลย
ไม่เป็นไร
โอ้ยเอาไป
โอ้โห
อันนั้น
คอมโบวืด
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาอย่า
เอ้า
โอ้โหมันกดอันติพอดี
ไม่ทันแล้ว
เออควรจะถอยนะ
ว้าวถอยแล้วถอยแล้ว
ควรจะถอยนะ
ทาชิหายนะ
โอ้โหเหลือ
สาวๆ ออกมาละ
นี้ ปักโดนนะแต่ไม่ตายโอ้ยฉันละหงุดหงิดกับไอยอน กิวสองวันเนี่ยแม่งไม่มีประโยชน์เชี่ยเลย
นั่นน่ะเซ skill Feel the Sun เนี่ยนะ
โด นะโดนะแต่ damage แม่งเบาอย่างกับเป็นกระดาษ
<laughs> เอาเฮ้ย
แล้วขับ
ได้แล้วดีกว่า
ยังก็ยังโดน
ดีคานั่น
ก็ยังโดน
ดีคานั่นขัง
โอ้ถ้าเป็น ulti ถ้ามันเป็น
ดีนะ ดีนะ
ulti นะ ไม่ก็ตายก็คือตายแล้วหนึ่งศพอ่ะ
โอ้
ถอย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 ทาจิฆ่ายาก
อาชิทายาแต่ว่าลิน
เฮ้ย ไอ้ตัวเล่นมา
โอ้ลินถอยเลยถอยเลยลินถอยยาว
ก็บอกให้ถอยแล้วเนี่ย
ถอย โอ้ตัวเล่นเฮียเอือ
เหี้ย
ใครมีล้างแค้นให้ด้วยล้างแค้นให้พี่ด้วยล้างแค้นพี่ด้วยสวย
กูก็เอาป้อมสิรออะไร ล้างแขนล้างแขน
ล้างแค้นเอ้
สวัสดีพวก เอ
ให้คุณคันลองกินุต่อเลย
มีอิมเน็ตใช่
อะไรนะ
ลองกินุเลยอะดาเมจตกมาหาเลย
นี่ไงเล่นเกม
แม่งก็ยังจะปาโดนกูโอ้โอ้มึงเอาในป้อมเลยเหรอไอ้สัตว์เกินไปว่าเฮ้ย
เกมดึงการยังบินเหตุเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อาสมิธมังกรอีกสักรอบดิ
มันทำให้เราทำให้การเล่นอาร์ของเรา
นาคอสเวทนะ
ไม่ราบรื่น
อาสมิธโยกโยกโยกไปตีมังกรเลยเดี๋ยวฉันคุมให้
เฮ้ยเกินไปไหมเพื่อน ฮะเกินไปเปล่าฮัลโหล
นาคอสเวทเลสนะระวังให้ระวังนาคอสเวทเลส
เออ หน่อยแน่
อะไรวะเธอก็โดนหอกของไอ้สลิมบ่อยเกิน
อืม
มาแล้วนะโคตร
ด้านหลัง
มาแล้ว โอ้โหเยอะเพียบเพียบเพียบ เพียบนี่
โอ้มันโยกไปหานาคอสว่ะ
ของล่างว่ะ
ไม่ทันและเสียกลาง
ดักกันหน่อยสิพวกเธอดักกันหน่อยสิโอ้โห skill ดักไม่มี <laughs> แหมพวกเธอ นั่นนั่น
นาคอพร้อมเข้าทุกเมื่อ
มาดิมาดิเออ
ใช่นครพอเข้าทุกเมื่อ
ให้มันเข้ามาสิ
เฮ้ยกันให้โอ้โหคานอน
กัน เพราะว่า
เรากันให้คานอนไม่ได้ โอ้โหตายเฉยอะไรวะ
นี่เด็
เอ้ยกูโดนหอกมัน
โดนทันเดอร์เบิร์ดของเธอยิงตายโอ้โหเยี่ยมกูยังไม่ทันได้ตีเลย ระวังระวังระวัง
ชิปนะฉันเห็นนะความแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ดีละดีแล้วฉันซื้อไว
มาละไอ้พวกนี้นิดเยอะจังเลย สอนเก่งไอ้พวกเนี้ยแต่ทีมเรานี่ถ้าจะไปสอนปล่อยฉันคนเดียวสนุกสนานกันไป
ยูเดซัน ไม่โดนวะเฮ้ย
กดเกิดว่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิโกเลม
อ้าววีล่าแตกคีร่าแตก
อ๋อ โกเลมโกเลมตายเกิดไว
โอ้โหทุเรศ ทุเรศวิ่งมาทันเดอร์เบิร์ดใส่กูตายเลยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยไม่เอานะ มันเห็นเธอนั่นแหละ
ทำไมรู้สึกลินบางบางลัมเบอร์ที่ยังหนาลินคือทำไมลินบางจังวะที่คิดไปเลย
ก็มันโดนไอเนี่ย
ต้องคุม
มัน
ต้องเอายอนให้ได้ถึง late game อ่ะภายใน15 นาทีเงี้ยแล้วเราค่อยลง dark ทีเดียว
เรายังไม่ม
คีล่าก็ late game
ี
จะมีตาไหน
ของแท้งเลยเนี่ย
การล่างทีดิ
คี
ล่างคีปดันอะ
คีล่าก็ late
ไอ้พี่นี่ก็ เอาป้อมเก่ง
เนี่ยแรง
ถ้าสมมติมันอยากชนะมากเลยอะ
แง่ละกูไม่มีใครมาแพ้หรอกมีแต่พวกเราเนี่ยอยากอะไรไม่รู้ <laughs> โยนเก่ง
ฝั่งเรานี่เล่นเล่นไม่อยากชนะ
เออ เออแม่งเอ้ย มันใช้หมดละมันใช้ตีหมดละ
เดี๋ยวนะฉันเพิ่งสังเกตตัวเอง0-3ไม่ได้คิวไม่ตายตั้งแต่แอซิส
นี่ โลมัน โลมมัน <laughs> ทุกทีนี่มันต้องโทษโลมนะเว้ยจริงๆ
หรือว่าเราจะกลับไปเล่นบนปลาหมึกละ
เออ โอ้ยบนโถมไม่ได้แล้วไปดีกว่า
ยังมี ปลาหมึกยังมีประโยชน์สักกว่าสร้างเกาะให้เพื่อนได้ก็มี
ไม่มีอันตีด้วยประเด็น
skill สาดน้ำใส่
ความโถมความโถม ไปโดน
อันนี้ก็รู้มาก
ปลาหมึกจนรอดมันแล้วปลาหมึกอะ
ไป
โอ้ยมันรู้ว่าจะไม่มีอันตีมันเลยใส่ โอ้
นี่ไงแขนสั้น
นาคอส นาคอสนาคอสสายขวาน นาคอสลองกีนูตโอ้โหแต่ละอัน
ยันติกีล่าคูลดาวเร็วมากสุดยอดมากเลย
คาสมินทำเกมหน่อยเด้อ
จะทำได้ไหม
ไอ้เหี้ยตกใจ
เชี่ย
เออโอ้โห
อ้าว
ไม่ชอบโอ้โหมัน
โดนทา
เฮ้ยอะไรวะทะลุเหรอทะลุ
แค่หนี
โดน
ป่าเหนือข้างหลังเลยเหรอ
ก็มันล็อกอะยังมันก็ถึงอะเอาจริง โอ้โหแล้วสลิมก็สบาย โอ้โหมีลมขวางอีกชีวิต
เอา
เอา ทำไมพวกเธอทำอะไรกัน <laughs> มันน่า
ต้องรอเลทนี่แหละต้องรอเลทแล้วล่ะต้องรอสวนเหมือนตาที่แล้วอ่ะ
จะมีครั้งไหนที่เราไม่ถึงเลทบ้าง ไม่ชอบเลทเลยเขาบอก
รอ ต้องมีแครี่พวกต้นเกมเนี่ยแวน
ตัว ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
แต่พอต้นเกมพอเราก็โยนกันอีก
ไอ แวนเนี่ยนั่นแหละ
สุดท้ายก็ต้องเล่นเลทอยู่ดี
ที่จะไปเจอตัวนี้
มันน่าช้ำใจจริง
ไม่มีประโยชน์เลย
ๆก็น่าเลยดีที่คาสมินทำเกมมานี้แทบจะไร้ประโยชน์เลย
นาคอสเวทเลสนาคอสเวทเลส
เพราะเลน carry โดนถล่มอ่ะ โดนถล่มแบบหนักจริงๆอ่ะ นั่น แล้วฉันคนเดียวอีกแล้วลืมไปว่ากูไม่มีอันเตะเอือ
นาคอตายแล้วฉันไปเปิดเธอฟรีแล้วเนี่ยนาคอตายแล้ว
ได้ไหมเนี่ยผมไม่ได้วะ ถอยได้ถอยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสลิปไอ้สัตว์ ต้องปลาให้ไหนวะ
แม่งแม่งแม่งจริงไอ้เหี้ย
โดนทุกดอก
อุ้ยเมื่อกี้แข่งมาแล้วที่ฉันกดแข่งไม่ทันจบจัด
ไหนวะแข็งไหนวะอ๋อ ไม่มี ไม่มีของเลยอ่ะ มีแหละแต่แบบ damage มันไม่พออ่ะ
เอ้า
โอ้คุณคารินติแบบไม่ออก
สี่ร้อยสี่แรงสัตว์
ได้ตบทีเดียวตาย
ขนาดเมื่อกี้ฉันออกถึงฉันยังตายเลย แล้วคิดว่าเซนตกทีเดียวตายฉันจะได้ตีเหรอถามจริง
อืม
อืม
บูมสติ๊ก เยี่ยบูมสติ๊กอะไรพวกนี้แรงยังวะ
ไม่ไหวมั้งคาสบิน
โอ้ยมันมีกับสกิลยอนไม่อันตีมันอะ
ผิวขนาดนั้นนะ
อย่างน้อยก็ต้องตายปะไอสัตว์ที่ไม่ตาย
ไม่ให้ค่าสองตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำให้เกมดีขึ้นเลยจริง
เลยได้
เนี่ยหนีไปแล้ว
โอ้
โอ้โห ตามไม่ทันนะผมยังไง
ย
ทำไมยอนเนี่ยเป็นแครี่ที่ไร้
ก็ตามไม่ทัน ถ้าคาสบินมี
ตามไม่ทันตามไม่ทันนาคอสมันผิว
ถ้าคาสบินมี
อย่าไปตามเลยตามเสียเวลา
ถ้าคาส
ดีไม่ดีเราอาจจะโดนหลอยบ้านนะฮะ
ไง
เงิน10,000เลยนะเว้ยไม่ได้เล่นแค่เงิน10,000เลยนะเว้ย
เอาวอตเวกแล้ว
เวท
นาคอสเลยกู
ปล่อยมันไปเถอะ
เนี่ยมันก็ไปเอายอนอีก โอ้โห พวกเธอ
ดีนะว่ามีได้มีฟิกเกอร์เมื่อกี้คือสู้ลงตรงนี้ฉันตายอย่างเกลียดแน่เมื่อกี้
แครี่ตาย
ไงรีตายแต่ว่าคาสมินก็จะแตก เฮ้ย มันตามไม่ทันจริงๆอ่ะ พวกเราจะไปตามมันก็เสียเวลา เอากลางดีกว่า พวกเธอไปเอาไปฉันเอากลาง ไอ้ทูเลนก็มาอีกโอ้ยชีวิต
ทำไมไม่มีใครฆ่านาคอน ไม่มีใครฆ่านาคอนได้เลยคุณถามจริงเถอะ
แล้วคิดว่ามีใครฆ่าได้แล้วนอกจากคาสมิน
ปังออกไม่ได้
มันก็ไม่ใช่เรื่องไป
แล้วบวกยืด แล้วบวกยืดเยื้ออีกโอ้โหยืดเยื้อจนมันกลับมาโอ้โห
ฉันต้องฆ่าทั้งทูเลน ลิง ฆ่าทั้งนาคอสอะ
โอ้โห
ต้องฆ่าสามตัวเลย อย่างน้อยมันก็ต้องมีคนแบ่งเบาภาระฉันบ้างฉันไม่ได้แบบคีร่าสมัยก่อนที่แบบ กัน damage สามครั้งเออให้ฉันกัน damage สามครั้งอ่ะฉัน ฆ่าได้สามตัวแต่นี่ไม่ใช่แล้วไงพวกเธอก็ต้องช่วยกันแบ่งเบาภาระบ้าง
มันติดตรงคำว่า
ไม่ใช่ให้ฉันทำทุกอย่างคนเดียว
มันติดตรงคำว่าโยนนี่แหละ
แบบ อะไรอ่ะเมื่อกี้คือแบบฉัน
รอบรอบถัดไปฉันคงต้องรอบถัดไปฉันต้อง
ฉันฆ่าแครี่ได้ต้องมาฆ่านาคอสต่อ
roam ฉันจะลองเล่น roam กลับมาเล่น roam อีกครั้ง
มันไม่ใช่เรื่องแล้วเว้ย
แล้วคานอนเล่นเตียวเซียน
คือให้ฉันเกี่ยงก็ไม่
เสือกเจอตัวพิ้วอีก แช่ยังไงก็ไม่โดนอ่ะ
เออ โอ้ย
เกิด
เจอเฮียอะไรวะเนี่ย
ทั้งนาคอสมันก็เปิดต้นตีน
เหมือนรู้ฉันว่าฉันจะเล่นอะไรอ่ะ
เล่นลัมเบอร์ยกลิมันติแล้วนะ
แต่แล้วไงอะพวกเราก็เข้าไม่ได้อยู่ดีถ้าพวกเราเข้า นาคอสกับทาชิก็รอดักอยู่ กันในครับผมกันในอย่างเดียว
โอ้ย
กันในอย่างเดียวครับผมตอนนี้
ช่วยมาก กูรู้แล้วกูทำไงได้ก็ไม่
แอมเบอร์แข็งแต่ไม่ได้
วัดไม่ทัน
ไปลุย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 
ยอนโดนแถว
ลุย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 
อลิมตายแล้วฝาก
ทุเรียนแตก
ไม่ฉันแตก
ไม่ใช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 ่อันตีมาแล้ว
เฮ้ยแต่ไม่มีคนอ่ะไม่มีคนเลยอ่ะตรงเนี้ยโอ้ยโอ้ย
ได้นั่นน่ะได้นั่นน่ะ
เอือเป็นลม
ออมต้องลง
ข้าวมันสวยจบเกม
เออจบ
ดันกลาง
ตาย
จบจบ
เลยดันกลางเลยดันกลางเลย
เลย จบเลยจบเลย
โอเคนั่นแหละที่ฉันต้องการ
เอ้ย เอ้ย
อ๋อยอนได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยยอนได้อยู่แล้วเพราะว่ายอนเร็ว
ได้อยู่แล้วรูดสบายเลยเขาบอก
มีคีร่าด้วยเนี่ยคีร่าก็มี
ไม่ต้องเอามังกรไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องดิคีร่าก็ตีป้อมแรงแต่ลิงไม่มากเลย
สลิมเกิดนะสลิมเกิดนะเตรียมตัว
ฉันเก็บ skill รถสลิงฉันเก็บ skill รถสลิงนะ
เมติแล้วเอาเมติมา
โอ้โหเอาหน้าไปรับหอก
สาม สอง
เร็วเร็วจบจบจบ
เอาอะไรอะไรตีป้อมตีป้อมตีป้อมเดี๋ยวป้อมป้อมป้อม
สี่ครับ
จบจบ
เออ
สวย
แหม่
โอ้คานอก
เนี่ยตานี้ฉันปิดทุกอย่างให้เธอแล้ว
โอ้ย
เป็นทั้งตัว damage ตัวเปิดแม่งเมื่อกี้ถ้าผมไม่เข้ามา
เหี้ย แอบเจอ แอบเล่นเล่นมิล่าเจออืดพอเล่นเจอเส้นเจอผิว เว้ยเด้อ
เฮ้ย พวกมันไม่เปิดโปรเปล่าวะเปิดโปรมองการเลือกตัวของ
เออ
มอคานอน
พวกเราเปล่าวะ
ไม่ไม่มันโมคานอนได้ยังไงมันน้อยใจคานอนได้ยังไงอ่ะโว้ย โอ้ยมันเอามันลุกมาหรือเปล่าเนี่ย
ดูดิ <laughs> คานอน30อ่ะ3.0อ่ะ16อ่ะโคตรเศร้าเลย
เออแบบคานอนแช่ยากมากอะทาคินาคอสทูเลนเนี่ยโอ้โหแม่งแช่ไงให้โดน
โอ้โห โอ้แต่ละคนมันผิวโอ้โหเจอผิวอ่ะ
เล่นวีล่าคานอนกดวีล่ามันคือสบายมากเลยนะแต่เจอแบบพอกดวีล่ามาแม่ง
ไม่คือเจอ
แม่งเจอ